สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 2564 นะคะ ดูกันเป็นแนวทางนะคะ งานเงินความรักแล้วก็เรื่องของสุขภาพ เลขนำโชคจากหน้าไพ่ก็มีให้ทุกวันนะคะ สีมงคลประจำวันนี้ค่ะวันเสาร์ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เราเลือกใช้สีชมพูให้เด่นๆหน่อยนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธค่ะ เรื่องการงานความสำเร็จต่างๆ ก็สีดำหรือสีน้ำตาลนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์เรื่องเงินเงินทองทองเน้นที่สีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้คือสีเขียวค่ะ <coughs> มา เราจะมาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์เลยนะคะ ดวงประจำเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 2564 คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ 183 ค่ะ 183 การงานค่ะนะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้อาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นที่คุณต้องจัดการนะมีความตึงเครียดกับสถานการณ์เรื่องการงานบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอาจจะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองคุณอาจจะต้องนะพิจารณาว่าสถานการณ์แบบนี้นะเราจะตัดสินใจอย่างไรนะต้องใช้เหตุใช้ผลหรือใช้ความเข้มงวดขนาดไหน หรือว่าอาจจะต้องใช้ความยืดหยุ่นกับบางสถานการณ์ ก็จะต้อง เลือกใช้ ให้ถูกกับสถานการณ์นะคะ บางจังหวะก็ยืดหยุ่นได้ก็ยืดหยุ่นนะคะ เพื่อให้งานมันราบรื่นเนาะ บางจังหวะที่ต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดก็จัดเลยค่ะ เรื่องการเงินยังมีไม่สบายใจบ้างเนาะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเองคุณกังวลใจว่าเงินจะพอใช้ไหมนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรในอนาคตวันนี้นะคะนะอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเราก็มีใช้มีจ่ายตามปกติ แต่ว่าเมื่อมองไปที่อนาคตคุณอาจจะรู้สึกกังวลใจบ้าง คิดเยอะไปนิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าเราก็บริหารจัดการวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอนะคะ อนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันในวันที่สภาพจิตใจเราดีกว่านี้ หรือปัญหาน้อยกว่านี้ เรื่องความรักไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ วันนี้ไม่ควรจะสนใจ หรือไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์คนโสดนะคะ มีแนวโน้มว่าสิ่งที่เราคาดหวังเรื่องความรักมันจะไม่เป็นอย่างนั้น ไม่ว่าคุณคาดหวังอะไรก็ตามแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ หรือบางทีอาจจะมีหงุดหงิดกับใครบางคนนะคะ ปล่อยผ่านแล้วกันนะเสียอารมณ์เปล่าๆ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนี่ต้องระมัดระวังให้ดี มีแฟนมีคู่แล้ว มันมีแนวโน้มว่าบางทีด้วยอารมณ์เราไม่ดี มันจะหงุดหงิดง่าย แล้วก็แฟนทำอะไรก็จะไม่ถูกใจกันนะคะ อาจจะมีปากมีเสียงนะ มีทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อย่าทำให้มันบานปลายนะ เรื่องมดให้มันเป็นมดไม่ต้องไปสนใจปัดทิ้งแล้วก็จบนะคะ อย่าทำให้มันกลายเป็นเรื่องช้างนะ เดี๋ยวมันจะเป็นงานใหญ่ค่ะ นะ ต้องควบคุมให้ได้นะคะ สุขภาพนะถือว่ายังอยู่ในจุดที่อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงดีนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วง แต่บางทีเราอาจจะทำงานเยอะหรือเราคร่ำเคร่งมากเกินไปไหมนะคะ ก็ดูแลสุขภาพให้ดีมากกว่านี้นะคะนะออกกำลังกายบ้างเพื่อสร้างความแบบว่ากระฉับกระเฉงให้ตัวเองนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์นะคะ256ค่ะ256เรื่องการงานวันนี้สบายอกสบายใจนะทุกอย่างออกไปในทิศทางที่ราบรื่นนะคะมีความสุขสบายใจในการทำงานไปติดต่อประสานงานคุยงานหรือทำงานร่วมกับใครก็โอ้ยทุกอย่างดูดีไปหมดตัวคุณเองนะคะเรียกว่า สบายใจจนถึงขั้นที่ว่าเลิกงานโดยไม่รู้ตัวนะก็เอาเป็นว่าไม่ห่วงแต่การเงินนะค่าใช้จ่ายจะเยอะไปนิดนึงนะคะมันเหมือนกับว่าหันซ้ายก็ต้องจ่ายหันขวาก็ต้องจ่ายเดินหน้าถอยหลังจ่ายหมดเลยเพราะฉะนั้นเตรียมเงินสำรองเอาไว้แล้วก็ วางแผนสำรองเอาไว้ด้วยนะคะบางทีอาจจะมีรายจ่ายที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะก็ต้องบริหารจัดการไปค่ะ ความรักดีนะคะคนโสดมีโอกาสที่มันเหมือนกับว่าเราจะรู้สึกดีๆกับใครบางคนอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่านะวนเวียนกลับมาในความรู้สึกบางท่านวนเวียนกลับมาแบบว่าได้พูดได้คุยกันด้วยซ้ำอนาคตอาจจะไม่แน่นอนว่าจะกลับมาคบกันหรืออะไรยังไงนะคะมันก็ต้องให้เป็นเรื่องของอนาคตเพียงแต่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกดีรู้สึกถึงมีความทรงจำดีๆกลับวนเวียนเข้ามาในความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือบางทีบางท่านอาจจะเป็นเคสใหม่ก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่อยู่ดีๆกลับมาทักทายกันแล้วรู้สึกดีมากกว่าเดิมนะมันเป็นอะไรในลักษณะนั้น คนที่มีแฟนแล้วก็ดีนะคะดูแลเอาใจใส่กันดีอาจจะมีแบบว่า มีการให้ของขวัญของฝากนะคะก็ชื่นมื่นมีความสุขกันไปค่ะ สุขภาพยังถือว่าแข็งแรงดีแต่ก็จะแนะนำพิเศษหน่อยสำหรับคนเกิดวันจันทร์เราต้องพยายามที่จะกระตือรือร้นในการที่จะดูแลสุขภาพมากกว่านี้นะคะบางทีมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างมีความอืดๆเอื่อยๆของเราที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะดูแลตัวเองมากนักนะคะอาจจะต้องใส่ใจสุขภาพให้มากกว่านี้อย่าวางเฉยจนเกินไปนะคะคือบางทีเราก็ใช้ชีวิตของเราตามปกติโดยที่ไม่ค่อยได้กระตือรือร้นเรื่องสุขภาพ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันอังคารนะคะ37ค่ะ37การงานโอ้วันนี้สบายนะคะทุกอย่างราบรื่นนะดูดีมีความสุขนะมีความสำเร็จตามอัตภาพนะตามเนื้องานทุกสิ่งทุกอย่างคุณเองคุณอาจจะเอื่อยๆไปนิดนึงนะคะวันนี้ต้องบอกว่าออกแนว ขอใช้คำว่าติดขี้เกียจ <laughs> ติดขี้เกียจคืออยากทำก็ทำไม่อยากทำก็เฉยๆหาเรื่องกินดีกว่านะชอบสบายค่ะวันนี้แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมงานไม่เดือดร้อนนะคะคุณดูแลจัดการดีอยู่แล้วมีปัญหามาก็จัดการได้นะคะ เป็นอีกวันที่ทุกอย่างสบายอกสบายใจราบรื่น การเงินก็ใช้จ่ายสบายนะคะตัวคุณเองไม่ได้มีเรื่องที่ต้องกังวลแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มัน เรียกว่าตามใจตัวเองไปนิดนึงไม่ค่อยมีวินัยในการใช้จ่ายอาจจะวางแผนไว้แล้วล่ะแต่ว่าอาจจะเกินงบไปหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าชอบนะ <laughs> อยากได้อยากกินก็จ่ายไปนะเอาเป็นว่าอย่าให้เราเดือดร้อนเนาะ เรื่องของความรักนะคะนะยังไม่นิ่งเท่าไหร่คนโสดอาจจะมีคนคุยนะมีคนมาจีบหรือแอบคุยกับใครสักคนแต่ว่าก็ลังเลในการจะพัฒนาอยู่อาจจะมีความหวาดระแวงยังไม่เชื่อใจว่าเอ๊ะคนเนี้ยที่มาจีบเราอะนะหวังดีหรือจริงใจหรือเปล่าก็ต้องดูกันต่อไปในระยะยาวนะคะวันนี้ถ้าเป็นคนแปลกหน้าที่ทักหาหรือเป็นคนแปลกหน้ามาคุยนะคะอย่าเพิ่งไว้วางใจเพราะมันก็มีแนวโน้มว่า บางที เขาอาจจะจีบเล่นๆอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าตั้งใจจะเอาเปรียบเราหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปอย่าเพิ่งไว้วางใจ คนที่มีแฟนแล้วนะคะวันนี้แม่หมอมองว่าดีนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์มีอะไรที่มันตื่นเต้นหวือหวามากขึ้นกว่าเดิมทำให้แบบว่ามีชีวิตชีวานะคะแม่หมอมองดีนะ ในส่วนของสุขภาพนะคะวันนี้ทำอะไรจะรีบร้อนไปนิดนึงนะคะก็มีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวพอสมควรนะคะมีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากอะไรจากการที่ทำอะไรไม่ค่อยระมัดระวังใจร้อนวู่วามคิดจะทำอะไรก็ทำเลยปุ๊บปุ๊บแล้วก็อาจจะมีบาดเจ็บได้นะคะอันนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันพุธนะคะ1 1 0 8 1 1 0 8การงานค่ะวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีดูโอเคสบายอกสบายใจชื่นมื่นนะคะมันเป็นวันของความสมหวังค่ะในเรื่องของการงานตัวคุณเองจะโดดเด่นมากที่สุดคือความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะคือบรรเจิดมากยิ่งถ้าสมมติว่าคุณต้องนำเสนอไอเดียคุณแก่ผู้ร่วมงานแก่หัวหน้านะคะจะถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากมีโอกาสได้รับการยอมรับด้วยนะคะในขณะเดียวกันอยากที่จะให้เชื่อมั่นในความคิดในความรู้สึกและก็ในลางสังหรณ์ของตัวเองในเรื่องการงานทุกอย่างมันดีวันนี้นะคะเด่นที่ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เรื่องของการเงินทุกอย่างกำลังจะดีแล้วค่ะนะคะสิ่งที่เราทุ่มเทมาสิ่งที่ทำมาทั้งหมดจะเริ่มเห็นผลงอกเงยนะคะบางท่านนะคะที่เคยเจอปัญหาการเงินมาก็จะเริ่มมองเห็นทางออกทางไปมีทางแก้เข้ามานะคะจะเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีมันก็มีช่องทางเนาะนะมันเป็นจังหวะดีๆที่จะทำให้ปรับเปลี่ยนชีวิตเรามันดีขึ้นการเงินเราดีขึ้นขยับขยายได้นะ ถือว่ามันเป็นวันที่มีโชคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่มีโชคมีลาภอยู่บ่อยๆวันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธเรียกว่าโชคดีกว่าที่ผ่านมาเนาะ เรื่องของความรักค่ะคนโสดยังไม่เจอถูกใจนะแต่แม่หมอว่ามีคนชอบคุณมีคนอยากคุยมีคนอยากเข้ามาใกล้ชิดแต่ยังไม่ใช่สเปคคุณคุณยังรู้สึกว่า มันก็ไม่ค่อยอยากจะสนใจสักเท่าไหร่นะรอเจอคนที่ใช่นะคะไม่ใช่ว่าใครก็ได้ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะอันนี้แม่หมอถือว่ารักกันดีนะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะต้อง พยายามปรับทุกสิ่งทุกอย่างหน่อยนะคะอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะอย่าควบคุมซึ่งกันและกันมากเกินไปนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนไปไหนวันนี้เขาจะโน่นนี่นั่นเราอย่าไปกดดันเขามากในวันนี้อย่าไปจู้จี้จุกจิกมากอย่าไปพยายามควบคุมแต่ถ้าบางท่านเจอสถานการณ์ที่เอ้ยแฟนมาจุกจิกเราจังเลยถามจังแบบว่าไปไหนอยู่ไหนอะไรยังไงพยายามเข้าใจเขานะคะอย่าโมโหมันเป็นความรักแหละนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีจะมีปวดหัวบ้างปวดบ่าปวดไหล่บ้างเพราะอะไรเพราะคุณทำงานแล้วมันอาจจะมีความเครียดมีความกดดันเพราะเราทำงานเยอะแล้วเราก็คล่ำเคร่งพอคุณทำงานแล้วคุณก็จะนั่งจนลืมนะเอาเป็นว่าก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ432ค่ะ432การงานนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีวันนี้จะเบื่อเบื่อเซ็งๆหน่อยมันดูบรรยากาศการทำงานมันไม่ค่อยสดชื่นคุณเองคุณก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นนะคะแต่งานในหน้าที่แม่หมอมองว่าคุณก็ทำได้แบบว่า ก็ทำเรียบร้อยอะนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเราไม่ได้ดูแลงานตัวเองเราดูแลงานตัวเองแต่ว่าสภาพจิตใจสภาพอารมณ์มันดูเบื่อเบื่อ บางทีหัวหน้าอาจจะมอบหมายงานบางงานให้ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่อยากทำ <laughs> ก็จะหงุดหงิดเล็กน้อยเอาเป็นว่าปรับที่อารมณ์เราก็แล้วกันนะคะจะได้มีความสุขมากขึ้นเนาะ เรื่องของการเงินอุ้ยสบายนะ <coughs> วันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยในเรื่องของการกินการอยู่อาจจะมีการรวมกลุ่มกินข้าวนะงานเลี้ยงหรือสังสรรค์ภายในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอาให้มันพอดีพอดีนะคะอย่าให้ถึงกับเดือดร้อนแต่แม่หมอว่าคุณไม่เดือดร้อนนะแต่รายจ่ายตรงนี้มันอาจจะเยอะไปนิดนึงในวันนี้ ความรักค่ะคนโสดน่าจะมีคนคุยนะเพียงแต่มันยังเป็นการแบบว่าคุยทางไกล ยังคงอยู่ในสถานะเพื่อนสถานะคนคุยบางท่านก็ไม่เคยเจอหน้าหรอกคุยออนไลน์นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ดูกันไปเรื่อยๆ คุณเองสถานการณ์คุณตอนนี้เรื่องความรักมันก็โอเคอยู่แล้วนะคุณก็ คิดเรื่องอื่นมากกว่าคิดเรื่องงานหรือความสำเร็จของเรานะคะ คนที่มีแฟนแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องของระยะห่างอาจจะคุยกันน้อยเจอกันน้อยนะคะวันนี้มันเหมือนกับว่าต้องคิดถึงกันน่ะ <laughs> อาจจะเพราะเรื่องงานหรือใครบางคนต้องเดินทางไปดูงานที่อื่นก็จะคิดถึงกันนะคะแต่ไม่มีอะไรหนักหนาสาหัสหรอกค่ะ คิดถึงก็ต้องคุยกันเยอะๆนะคะ สุขภาพยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงดี แต่คุณเองคุณวันนี้จะเหนื่อยไปนิดนึง จะเหนื่อยเหนื่อยเอื่อยเอื่อยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็อาจจะ ขาดการออกกำลังกายไหมหรือกินเยอะเกินไปหรือเปล่า แล้วมันไม่ได้เผาผลาญออกไป อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะคะ แต่โดยรวมแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเสียหายอะค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะอุ๊ยงานเด่นมากคนเกิดวันศุกร์วันนี้ เลขนำโชคของคุณ 145 ค่ะ 145 การงานนะ ถือว่าวันนี้ดีและโดดเด่นสุดๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็สำเร็จนะคะ เรียกได้ว่าไปจับงานอะไรทุกอย่างก็ดูโอเคหมดเลยนะคะ คนตกงานวันนี้อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยสมัครงานแล้วคุณจะได้งานนะได้งานที่ชอบได้งานที่ใช่และมีโอกาสที่จะพัฒนาไปด้วย คือบางทีพอคุณไปสมัครงานได้งานเนี่ย บางทีเงินเดือนนะหรือค่าตอบแทนที่เขาเสนอมามันอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณมากนะแต่ว่ามันจะเติบโตในอนาคตนะคะ ตอบรับโอกาสใหม่ๆได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับเปิดกิจการใหม่ก็ได้นะลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ งานใหม่ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ เพราะวันนี้ มันโชคเรื่องงานแบบมาเจ๋งเลยนะคะ เรื่องของการเงินก็ยังมีใช้จ่ายนะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ประหยัดอดออมนะคะ วันนี้ใช้ไม่เยอะค่ะ ใช้น้อย แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว หรือคนที่คุณรักคุณก็จ่ายไม่อั้นเหมือนกันนะ <laughs> ถือว่าวันนี้การเงินดีค่ะ นิ่งดี <laughs> ส่วนความรักนะคะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่คนโสด เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงานะคะ เอาเป็นว่าเราหาอะไรสนุกสนุกทำนะ อย่าไป จมอยู่กับเรื่องราวในอดีต อย่าไปจมอยู่กับความรู้สึกที่มันไม่มีความสุขนะคะ เสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะคะ มองสิ่งที่ดีๆในอนาคตดีกว่านะหรือบางทีเราอาจจะสนใจเรื่องอื่นไปเลยนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ วันนี้ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงารู้สึกแบบอาจจะมีน้อยอกน้อยใจ แฟนว่าจะเจอแฟนซะหน่อย วันนี้ไม่ได้เจอเขาไม่ว่างโน่นนี่นั่นก็แบบ หงอยๆเอาเป็นว่ามองถึงว่าโอเคละนะ เจอกันได้ก็เจอ เจอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคิดถึงก็พยายามพูดคุยกันให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ อย่าทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นทุกข์ใจ มันไม่ทุกข์เราก็ไม่ต้องไปพยายามที่จะทำให้มันทุกข์เนาะ แต่ถ้าทุกข์ก็ต้องมองในแง่ดีแล้วก็หาความสุขใส่ตัว สุขภาพนะวันนี้มีเกณฑ์อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะอาจจะบางท่านอาจจะมีเป็นไข้นะคะปวดหัวตัวร้อนนะคะ บางท่านอาจจะถึงขั้นที่แบบว่าล้มหมอนนอนเสื่อก็เป็นไปได้ แต่ว่าถือว่ามันเป็นถือโอกาสพักกายพักใจพักสมองนะคะเพื่อที่จะลุยในวันต่อไปนะคะ ใครที่รู้สึกไม่สบายนะคะกินยานอนพักนะคะลางานก็ได้นะแต่วันนี้มันมีโชคเรื่องการงานนะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะคะ แต่มันก็จะเหนื่อยพอสมควรนะคะ เอาเป็นว่าดูแลสุขภาพดูแลตามอาการนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณ 01 ค่ะ 01 เรื่องการงานวันนี้ถือว่า สบายๆนะคะตัวคุณเองคุณไม่ค่อยได้สนใจอะไรวันนี้ต้องบอกว่าเอาที่ฉันสบายใจเลยทีเดียวอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำแล้วก็อาจจะอยากจะแนะนำเป็นพิเศษถ้ามีเรื่องต้องตัดสินใจหรืออะไรก็ตามแต่ในเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ เพิ่มความระมัดระวังเพิ่มความรอบคอบขึ้นมันมีแนวโน้มว่าคุณจะทำอะไรโดยที่ ไม่ขาดความรอบคอบอะค่ะทำอะไรขาดความรอบคอบมันอาจจะเกิดผลเสียขึ้นตามมาในอนาคตก็ได้เพราะฉะนั้นเพิ่มความรอบคอบเพิ่มความระมัดระวังนะคะอย่าใจเร็วแบบด่วนตัดสินใจอะไรนะคะคิดให้รอบคอบก่อนนะคะหรือบางทีถ้ามีเรื่องต้องตัดสินใจจริงๆรอวันต่อๆไปก็แล้วกันนะวันนี้เอาแบบว่าให้มันผ่านวันนี้ไปได้ก่อน มันจะประมาทนะติดประมาทวันนี้ทำอะไรก็จะติดประมาท เรื่องของการเงินนะคะต้องเข้มงวดกับตัวเองให้มากกว่านี้นะคะนะมีวินัยในการใช้เงินให้มากขึ้นนะคะการจะตัดสินใจว่าเราจะซื้ออะไรสักอย่างจะจ่ายอะไรสักอย่างนี่ให้ใช้เหตุใช้ผลอย่าใช้อารมณ์อย่าตามใจตัวเองเพราะวันนี้มันมีแนวโน้มว่าไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเงินคุณจะแบบว่าไม่ค่อยสนใจอะไรฉันอยากซื้อซื้อฉันอยากจ่ายจ่ายอยากทำทำมันจะออกแนวนั้นมากกว่าแต่ก็ไม่ถึงกับเสียหายนะคะแต่ว่าถ้าทำให้ดีกว่านี้ก็น่าจะดีเนาะ ความรักไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่คนโสดก็มีเรื่องให้หงุดหงิดนะ คนที่เราอยากจะคุยก็ไม่ได้คุยไม่ทักมาคนที่เราไม่อยากคุยเราไม่ชอบเราเบื่อเบื่อก็ทักมาจังเลยมันจะออกแนวแบบนี้นะคะหรือบางทีคุณอาจจะวันนี้อาจจะไปส่องใครบางคนนะคะ คนที่มีแฟนแล้วนะวันนี้อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจมีเรื่องงอนกันมีเรื่องไม่พอใจกันแต่มันเป็นเรื่องจุกจิกขี้หมูราขี้หมาแห้งนะคะอย่าไปสนใจดีกว่านะคะ ปล่อยผ่านปล่อยผ่านไม่เป็นเรื่องก็ไม่ต้องมาทำให้มันเป็นเรื่องเนาะ สุขภาพค่ะนะวันนี้ดูแลตัวเองก็ดูแลตัวเองดีนะคะแต่อย่าถึงขั้นที่แบบว่าอย่างออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะกลัวโควิดก็อาจจะกลัวมากจนเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็พยายามที่จะให้มันมีทางสายกลางนะคะอาจจะมีแบบว่ามีโอกาสที่จะ มีปวดหัวปวดศีรษะหรือหัวไปกระแทกชนโน่นชนนี่บ้างก็ให้เพิ่มความระมัดระวังเพราะบางทีเราไม่ค่อยระวังนะคะในวันนี้ เอาละดวงประจำวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 2564 ค่ะครบถ้วนคนเกิดทั้ง 7 วันขอให้เจอแต่สิ่งดีๆทุกท่านเลยนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ